สวัสดีครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนท่อน้ำทิ้งของอ่างล้างหน้านะครับ กรณีที่เราใช้มานานๆจะมีอาการผุแบบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าผุแบบไหนนะครับ บางทีผุแค่ไส้ บางทีก็ผุรอบๆนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตดูรุ่นนี้โอริงยังดีอยู่นะ น้ำไม่รั่วบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าน้ำรั่วบริเวณด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นกรณีด้านล่างแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องมาสำรวจดูว่าผุที่ตรงไหนบ้างนะครับ จากรูปจะเห็นว่าจุดที่ผุจะเป็นบริเวณที่ถัดลงมาจากท่อนี้นะครับ ท่อนี้เป็นสแตนเลสที่ลงมาจากตัวอ่างล้างหน้า ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่ง ถ้าเราดูสังเกตดีๆนะครับ จะสังเกตว่าท่อตรงนี้มันแตกมันขาด ผมขยับนิดเดียวมันก็หลุดแล้วนะครับ แบบนี้เลย ลองมาดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้จะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ จะเห็นว่าหลุดออกจากกันเลยนะครับ เกิดจากการผุน่าจะเป็นเกลือ ซึ่งวัสดุไม่ดี ถ้าเป็นวัสดุที่ดีกว่านี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาบริเวณนี้นะครับ ผมก็เลยจะอาศัยการเปลี่ยนโดยเปลี่ยนจากวัสดุที่เห็นเนี่ยครับ ซึ่งเป็นวัสดุด้อยคุณภาพนะครับ ใช้ไปนานๆมันจะผุ ผมมีซื้อตัวใหม่มานะครับ เป็นพลาสติกชุบขาว ตัวนี้ค่อนข้างสีขาวสวยมาก แล้วก็ผมมีซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวทางขวาตัวนี้เป็นพลาสติกธรรมดา พี วี ซี ซึ่งจะสีออกหม่นนิดนึง ตัวชุบขาวทางซ้ายเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ แต่จริงๆแล้วใช้งานได้เหมือนกัน ถ้าต้องการความสวยงามเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นสีธรรมดา แล้วก็ความยาวไม่เท่ากันนะครับ บางทีเราต้องดูด้วยว่าแกนทางซ้ายทางขวาเป็นยังไงบ้าง โดยอันดับแรกเราก็จะถอดตัวเดิมออกนะครับ ก็แค่หมุนเกลียวแล้วถอดออกมาเท่านั้นเอง ช่างคนก่อนเขาใส่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีท่อกันซึมด้วยนะ ตัวนี้เป็นท่อยางนะครับ ก่อนที่จะสวมแล้วก็รัดเข้าไปเราก็ต้องถอดท่อยางตัวนี้ออก จริงๆก็หาผ้าถอดให้ชัดเจนล้างก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างเลอะ ถอดทีละชุดออกมาจะเห็นว่าส่วนท่อที่ขึ้นไปยังอ่างล้างหน้าผมไม่ได้ถอด ผมถอดท่อที่เป็นแนวนอนออกมาด้วยนะครับ จริงๆท่อที่เป็นแนวนอนเนี่ยมันขนาดไม่เท่ากัน เขาก็จะมีการสวมเอาไว้ สังเกตดูเขาสวมกันซึมเอาไว้นะ ผมก็จะถอดกันซึมออกมาใช้งานนะครับเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยที่เขามัดเป็นปมแล้วก็พันเทปพันเกลียวเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ลองสวมดู ผมสวมแนวตั้งก่อนนะครับ เขาจะมีแกนกันซึมนะ เป็นทำให้แน่นนั่นเอง จริงๆแล้วเราก็ต้องพันเทปพันเกลียวสักนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในบริเวณตรงนี้ เรากะระยะก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาดูท่อแนวนอนบ้าง ผมถอด ยางรองจากตัวเดิมมาใช้นะครับ ซึ่งจะทำให้แน่นในแกนแนวนอนนะ เพราะว่าแนวนอนเนี่ยมันค่อนข้างจะคนละขนาดกันเลยนะครับ เราก็จะพันเกลียว เอาเทปพันเกลียวมาพันให้แน่นแบบนี้เพื่อยัดเข้าไป มันจะพอดีเป็นการปรับขนาดท่อนั่นเองนะครับ ท่อเล็กกว่าใหญ่กว่าไม่เป็นไรปรับได้ หลังจากที่พันเกลียวแล้วแน่นโอเคแล้วเนี่ยครับ พันให้แน่นๆนะ ให้พอดีสวมเข้าไปแล้วแน่น เราจะพันด้านในเพื่อให้กระชับ หลังจากนั้นก็ขันน็อต ด้านบนนะครับ ที่เป็นเกลียวนะ สวมแล้วก็ขันให้แน่นโอเค เพื่อทดสอบนะครับ ถ้าได้ระยะแล้วก็จัดการรอบสุดท้ายครับ พันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะพันเทปพันเกลียวด้านบน บริเวณนี้เพื่อให้แน่นกระชับ จริงๆเทปพันเกลียวเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ พันทุกส่วนเลยเท่าที่คิดว่าจะพอกระชับได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะพันรอบสุดท้าย หลังจากที่ทุกอย่างกระชับแล้วนะครับ หลังจากนั้นพันตรงนี้ด้วย โอเค มั่นใจละ ตรงนี้สวมเข้าไปแน่นพอดีนะครับ กระชับเลยนะเนี่ย เป็นการกันซึมด้านใน คลายเกลียวสักนิดนึง หลังจากนั้นเสียบแนวนอนเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ เสียบแนวตั้งขึ้นไปด้านบนนะครับ คลายเกลียวนิดนึงก่อนเสียบนะ ลองดูว่าแน่นหรือยังนะครับ แนวนอนเนี่ยแน่นแล้ว ส่วนแนวตั้ง ก็เช็คอีกนิดนึงนะครับ ผมเช็คแล้ว พันเกลียวรอบสุดท้าย พันเกลียวบริเวณเกลียวแนวตั้งเพื่อที่จะหมุนตัว เกลียว ไปประกบ มันจะได้หนีบให้แน่นมากขึ้นอีกนะครับ เนี่ยพันเกลียวตรงนี้ด้วย แล้วพันลามขึ้นไปด้านบนด้วยนะ เหมือนพันท่อน้ำประปาเลยนะครับ พันลามขึ้นไปตรงข้างบน ปกติเกลียวตัวบนเนี่ย ถ้าเราขันลงมามันก็จะหนีบด้วย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็พันต่อ พันให้สุดปมนะครับ พันไปเรื่อยๆจนสุดเทปพันเกลียวที่เราตัดมานะครับ แล้วก็ลองเช็คดูด้วยว่า รายละเอียดของงานโอเคไหมนะครับ อาจจะต้องพันเพิ่มด้วยกรณีที่มันไม่พอ แล้วก็หมุน ตัวประกบด้านบนที่เป็นเกลียวรัดนะครับ เขาจะลงมารัด แล้วบีบท่อให้หนีบกับท่อสแตนเลสด้านบนแน่นละ ประมาณนี้สำหรับท่อด้านบนนะครับ ให้กระชับมือปกติแล้วไม่ต้องหมุนแน่นมาก เดี๋ยวเกลียวหวานนะครับ ถ้าเป็นพวกพลาสติกเนี่ยหมุนให้ได้ความกระชับก็ถือว่าน้ำไม่ซึมแล้วครับ ส่วนด้านล่างก็หมุนเกลียวเช่นเดียวกันประกบเข้าไป หมุนกระชับมือก็โอเคแล้ว เนื่องจากว่าเขาจะมีโอริงอยู่ที่เป็นยางนะครับ ช่วยได้ คราวนี้ก็จะเหลือจุดที่เป็นท่อด้านในนะครับ บริเวณนี้ผมก็พันเทปพันเกลียว เมื่อสักครู่เรามีพันด้านในเพื่อให้กระชับแน่น น้ำไม่ซึมแล้ว คราวนี้เราก็พันด้านนอกอีกรอบหนึ่ง พันให้เต็มๆเลยครับ พันบริเวณนี้ เทปพันเกลียวช่วยได้นะครับ น้ำไม่ซึม น้ำไม่รั่ว ลักษณะคล้ายๆเป็นสูญญากาศ โอเคเรียบร้อยแล้ว บริเวณนี้แน่นแน่นอนครับ บริเวณด้านบนก็แน่นแน่นอน ด้านบนเนี่ยมีเทปพันเกลียวอยู่ด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างก็มีโอริงอยู่ด้วย โอริงมีทั้งหมดนะครับ ทางด้านบนก็มีด้านข้างก็มี ก็เสร็จแล้วครับ งานเรียบร้อยดี คุณสามารถเปลี่ยนท่อน้ำทิ้งแบบนี้ได้เอง ถ้ามันผุก็ซื้ออะไหล่ตามที่ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปได้เลย มาทำแบบนี้แหละ นี่คือการประยุกต์นะครับ ประยุกต์เอง เปลี่ยนเองง่ายๆ ลองเช็คดูแล้ว เปิดน้ำแรงๆ น้ำเต็มอ่างแล้วน้ำไม่รั่วครับเนี่ยครับ เท่าที่เช็คทิชชู่นี่ก็สามารถยืนยันได้ว่าแก้ไขเองได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการทราบขนาดของท่อ ก็กดเข้าไปตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย ผมใส่ร้านค้าที่ผมซื้อเอาไว้ให้แล้วนะครับ การเปลี่ยนก็มีเท่านี้ สามารถทำเองได้ ใครก็ทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ